สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกงสุล
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการกงสุลพาไปดูนะครับ ในวันนี้นะครับ รายการกงสุลพาไปดูในซีรีส์ของ Success Stories นะครับ คนไทยที่เติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเยอรมนี เราได้รับเกียรติจากคุณฟาริดาแสงสีนะครับ ต้องเรียกว่าคุณหมอฟาริดานะครับ ซึ่งเป็นแพทย์เฉพาะทางนะครับ อยู่ที่เมืองซาลุอิสนะครับ รัฐซาลัน ประเทศเยอรมนีครับ คุณหมอฟาริดาครับ คุณหมอฟาริดาพอจะเล่าความเป็นมาได้ไหมครับว่าทำไมถึงได้มาทำงานเป็นแพทย์ที่ในเยอรมนีนะครับ แล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับ
อ๋อค่ะเหตุผลตลกมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนที่ฟังเป็นเด็กคุณพ่อชอบฟุตบอลทีมเยอรมันมาก แล้วพอฟังไปเรียนที่มหิดลวิทยานุสรณ์ที่มัธยมนะคะฟังก็เลยเลือกเรียนภาษาเยอรมัน หลังจากนั้นฟังก็มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศเยอรมนี พอกลับไปฟังก็ไปเรียนหมอปกติที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอจบเสร็จ ที่นี่ประกาศว่า สามารถที่จะ อนุญาตให้หมอต่างชาติที่สอบผ่านใบประกอบโรคศิลป์ทำงานเป็นแพทย์ที่เยอรมนีได้ ฟังก็เลยสมัครมาตามขั้นตอนค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วคิดว่าอะไรที่เป็นความท้าทาย ในการใช้ชีวิตและการทำงาน ในเยอรมนีซึ่งมีสังคมและวัฒนธรรมนะครับที่แตกต่างไปจากบ้านเราบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องภาษา ก็คือเป็นภาษาที่เป็นภาษาที่สามที่คนไทยแทบจะไม่เคยได้ยินเลย เพราะว่าเราก็เรียนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ อย่างที่สองก็คือตอนเด็กๆเรามีความรู้สึกมาตลอดว่าคนเยอรมันคือคนที่เก่งมาก มีความรู้ แน่นมาก และเราก็มีโอกาสได้มาทำงานกับคนเยอรมันจริงๆ ได้มีโอกาสมาเรียนรู้จริงๆว่า เอ๊ะไอ้สิ่งที่เราเคยได้ยินในสมัยวัยเด็ก มันเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆหรือเปล่า ค่ะ
อ๋อครับ แล้วมันเหมือนอย่างที่เราคิดไหมฮะ
อ๋อจริงๆ คนเยอรมันเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะดู ตลกน้อยกว่าคนไทย แต่จริงๆ พอเราได้ไปอยู่ไปใช้ชีวิตคุกคีพอเขาไว้ใจเราแล้วก็จะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆ ฟังมาอยู่ที่นี่ฟังไม่มีครอบครัว แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนเยอรมันดีมากๆ ตั้งแต่เรื่องเอกสารภาษา กฎหมายต่างๆ เป็นรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของฟางเลยอะค่ะ
อืมก็คือ ทางเยอรมันเนี่ยก็ให้ประสบการณ์ที่มีคุณค่า กับเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ว คุณหมออยากจะฝากอะไรให้กับ คนไทยที่มีแผน ที่จะมา ทำงานหรือใช้ชีวิตในเยอรมนี เป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อ ก็อยากจะบอกว่าคนไทยนะคะเป็นคนเก่ง แต่เราจะมีความกลัว
อืม
กลัวว่าเราไม่เก่งเท่าฝรั่ง กลัวว่าเราไม่เก่งเท่าต่างชาติ แต่จริง ๆ มันไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นแค่กำแพงภาษา
อืม
แล้วก็เป็นความรู้สึกตั้งแต่วัยเด็กที่เรากลัวที่จะสื่อสาร กลัวที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แต่ถ้าเราลองเปิดใจ เยอรมันจะเป็นบ้านหลังที่ สอง ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นอย่างแน่นอนค่ะ
อ๋อครับครับ อ่าขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้พบกับคนไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณหมอฟาริดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางรายการกงสุลพาไปดูนะครับก็จะ อ่าจัดรายการในลักษณะนี้นะครับเพราะก็มีคนไทยที่ประสบความสำเร็จในเยอรมนีเนี่ยมากมายนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้ข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ นะฮะได้อย่างดีนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบ
ครับ
ขอบคุณท่านกงสุลใหญ่มากค่ะ
ดีครับ ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ